สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มีของดีมาฝากค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้พี่แมวมีอะไรมาฝากอีกนะคะซึ่งอาจจะเรียกว่า แม่ครัวหรือแม่บ้านบางท่านอาจจะต้องการก็ได้นะคะเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะคะพี่แมวเล่น Facebook นะคะแล้วก็กดแชร์กดไลค์เพื่อนฝูงอะไรเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและก็ดูข่าวใน Facebook ด้วยนะคะเผอิญมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะคะ <coughs> เป็นโฆษณาเกี่ยว เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะเราหามานานแล้วนะคะคือเป็นชั้น วางหัวเตาแก๊สกันลื่นค่ะนะคะเคยไปขอไป หาซื้อตามห้างนะคะถามเขาว่าอย่างเงี้ยเอาไปใช้กับเตาแก๊สที่เป็นกระจกได้ไหมเพราะเตาแก๊สพี่แมวเป็นกระจกเนาะทีนี้เขาบอกอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้มันสำหรับพวกสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะรับน้ำหนัก ของเยอะเพราะว่าถ้าเป็นแก้วอ่ะมันจะทำให้แก้วหรือกระจกเตาแก๊สเราแตกร้าวได้ พี่แมวก็เลยว่าทำยังไงดีจะไปหาที่ไหนดีหรือจะไปจ้างช่างมาทำดี เจอโฆษณานี้เด้งขึ้นมาถูกใจเหมือนก็รู้ใจเราเลยค่ะนะคะ ก็เป็นชั้นวางเตาแก๊สนะคะกันลื่นนะคะ ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกนะคะ <laughs> คือว่าอยากนำสิ่งดีๆมาแชร์ให้ท่านผู้ชมนะคะและแม่บ้านทั้งหลายนะคะอาจจะสนใจค่ะพูดมากแล้วเข้าไปดูเลยนะคะไปติดตามเลยค่ะ นี่ค่ะหม้อนะคะจะหม้อเล็กหม้อใหญ่นะคะหมุนยังไงนะคะก็ไม่หกคอมเมนตีลังกานะเนี่ยค่ะพี่แมวไว้อย่างนี้นะเอามาดูกระทะนี่กระทะนี่ใส่กระเทียม เตรียมทำอาหารนะขอโทษนะคะนี่นะคะกระทะ เดี๋ยวพี่แมวจะเอาออกให้ดู นะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ค่ะนะคะ เขาก็จะมีช่องเห็นไหมคะเนี่ย ช่องนะ เนี่ยเอาไว้สำหรับล็อกตรงขาสมมติว่าเตาเรานะดูเตาแก๊สเรามี4ขานะคะก็ต้องสั่งแบบ4เตาแก๊ส4ขานะที่มีไอ้ที่รอง4ขาแต่ถ้าเกิดคนเป็นล็อกใช่ไหมพี่แมวจะใส่เห็นไหมคะตรงเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวจับกล้องไปด้วยจะชี้ไปด้วยเนี่ยนะเขาก็จะมีช่องให้ใส่เนาะพี่แมวก็จะใส่ล็อกนี้เลยนะคะนี่ เห็นไหม เราก็จะเข้าล็อก เนี่ย นี่เห็นไหมคะก็จะเข้าล็อกอย่างนี้นี่ จับให้เข้าล็อกนะคะเนี่ยตรงปุ่มเนี้ยก็จะเข้าล็อกพอดีแล้วก็จะไม่โยกเห็นไหมคะจะไม่โยกด้วยปกติเราทำอาหารเนาะเวลาเตาแก๊สที่ไม่มีแผ่นรองเนี่ยนะคะ เวลาเราผัดไปหรืออะไรไปมันก็จะกระดกอย่างเงี้ยเนาะ กระดกอย่างนี้ใช่ไหมคะกระดกบ้างหอคอมเมนบ้างนะแต่อันนี้ไม่ค่ะนี่นะคะ ไม่เลยค่ะผัดไปก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่แมวจะมาผัดให้ดูนะ ดูตัวนี้สิคะเห็นไหมคะหม้อเล็กหม้อใหญ่เราก็ใส่ได้หมุนยังไงก็ไม่หกคอมเมนไม่หกอย่างนี้นะ เนี่ย ตอนนี้กำลังทอดปลา <laughs> อยู่ในหม้ออยู่ค่ะ จะทำผัดเปรี้ยวหวานปลาดอลลี่เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะเขามีแผ่นรองเนี่ยค่ะนะคะ นี่นะคะ แผ่นรอง นะ เนี่ย ปกติถ้าเราใส่อย่างนี้เนี่ยนะ บางทีอ่ะก็จะหกขเมนมาทางนี้เนาะ ยกตัวอย่างเช่น พี่แมวไม่ได้ใส่แผ่นรองนะคะ แล้วจะใช้หม้ออันนี้อันเล็กเห็นไหมคะ เล็ก คราวนี้ลองไปอย่างนี้วางไปนะ บางทีเราทำอาหารเนี่ยหกเขมรอย่างเงี้ยนะ เราเลื่อนไปตรงนี้ก็จะหกอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย มันก็เลื่อนไปไหนไม่ได้ พอพี่แมวได้แผ่นรองตัวนี้มาโอ้ยถูกใจสามีก็ถูกใจค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลย ล็อกให้อยู่ นะก็จะมีล็อกของเขาตรงนี้นี่ เห็นไหมคะ นี่ใส่ลงไปล็อกตรงนี้ ก็ไม่เลื่อน หม้อเล็กเราก็วางได้ ไม่หกเขมรด้วยเห็นไหมคะเนี่ยไม่หกเขมรอย่างเงี้ยเนี่ยเราเลื่อนไปไหนก็ได้ โทษนะคะเสียงดัง เลื่อนไปเลื่อนมาไม่หกเขมรค่ะนะคะ แม้แต่เราจะคนมือเดียวก็ไม่หกเขมรตีลังกา ดีมากค่ะ เป็นฐานที่ support ดีมากนะคะ เอาละค่ะยังไงถูกใจก็ไปหาสั่งซื้อกันนะคะ อันนี้พี่แมว สั่งซื้อคือว่าเล่น Facebook ไปเล่น Facebook มาเนาะพอดีมันขึ้นโฆษณาตัวนี้พี่แมวก็เลยกดเข้าไปดู ท่านผู้ชมก็อาจจะกดเข้าไปดูได้นะตัวนี้นะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ มาดูนะคะแผ่นรอง ขนาดพี่แมวผัดมือเดียวนะ ยังไม่กระดกหน้ากระดกหลังเลยค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะ ดีมากเนี่ย ผัดไปผัดมาปกติเนาะผัดที่จะต้องจับ นะอันนี้เราไม่ต้องจับก็ได้นะคะ ถ้าเกิดผัดพอประมาณไม่แรงนะแต่ถ้าเกิดผัดแรงๆก็อาจจะกระดกได้นะ เนี่ยอันนี้กำลังดี support ดีมาก อันนี้ก็แค่มาสาธิตให้ดูนะคะว่าเวลาเราผัดมันก็ไม่กระดกเห็นไหมคะเนี่ย ปล่อยได้เลยพี่แมวปล่อยกระทะไม่ต้องจับด้ามกระทะตัวนี้เลยเนี่ยนะคะไม่ต้องจับตัวนี้เลย ปล่อยได้เลย ไซส์ดีค่ะขอบอกเลยนะคะ แล้วก็ส่งของทันใจมากค่ะบริษัทนี้ ราคาก็ไม่แพงค่ะพอดีพี่แมวได้ช่วงโปรด้วย เอาละค่ะไปติดตามกันคลิปหน้านะคะ ค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็พี่แมวก็ขอฝาก คลิปนี้ด้วยเนาะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะก็จะนำคลิปดีๆแล้วก็ความรู้ดีๆอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มีประโยชน์มาฝากนะคะ